隙を見せるのはほんの一瞬だ。
สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะและวันนี้ผมก็จะมารีวิว Childe 6 ดาวหรือ Constellation 6 มาให้เราฟังกันนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้จะมาโชว์หรืออวด Childe 6 ดาวอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าอยากให้คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางจริงๆนะว่าเพื่อนๆจะสุ่มดีหรือเปล่า เนื่องจากว่าตอนที่ผมไลฟ์นะฮะมีคนดูถามมาบ่อยมากๆว่าพี่ผม Childe 0ดาวจะอัพเป็น1ดาวดีไหมเห็นมันลด cooldown หรือว่า2ไป3 3ไป4เลยอะไรเงี้ยครับคือผมได้รับคำถามอย่างนี้บ่อยมากเลย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางด้านของอาวุธด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของ combo ที่เพื่อนๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องใช้ตัวนู้นตัวนี้อะไรก็ว่าไปเนาะสามประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักๆที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ เรื่องถ้าเกิดเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับ Childe เพื่อนๆก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำการอธิบายแล้วก็ลงคลิปรีวิว Childe แบบ Constellation 0ไปแล้วนะ และในท้ายคลิปนี้ก็จะมีทางด้านของ combo ที่ผมเพิ่งจะทำได้ใหม่นะฮะ เนื่องจากว่าครั้งก่อนตอนที่ผม Constellation 0 ผมทำได้ 200,000 ใช่ไหม คลิปนี้ก็ทำได้มากกว่านั้นแบบเยอะมากๆนะฮะ ก็ถ้าเกิดอยากดูก็รอดูจนจบคลิปนะฮะ แล้วเมื่อก็จะได้เห็น combo ที่ผมพูดถึงเนาะ ก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านของพูดถึงกลุ่มดาวกันก่อนแล้วกันนะฮะว่า Childe แต่ละกลุ่มดาวมันปลดเราได้อะไรบ้างจากการที่ผมได้เล่นมาจำนวนมากๆฮะหลังจากที่ผมได้ Childe 6 ดาวมาเนาะไปโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านของกลุ่มดาวของ Childe นั่นเองนะ และผมขอพูดไว้อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเราไม่จำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวนะ ไม่จำเป็นนะเล่นได้เหมือนกันและโหดเหมือนกัน แต่ปลดกลุ่มดาวมันช่วยไหมก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะ อย่าฝืนตัวเองนะ ไม่ปลดก็ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านของกลุ่มดาวที่ 1 กันก่อนละกัน ซึ่งจะเป็นทางด้านของการลด cooldown ลง 20% ของท่า E นะฮะหรือ Raging Tide นั่นเองเนาะซึ่งการลด cooldown 20%ถ้าเกิดถามกันตามตรงตอนที่ผมใช้จริง ๆ มันช่วยเยอะไหมโอเค มันช่วยในระดับหนึ่งนะฮะซึ่งมันจะมีช่วงที่แบบว่าผมไม่อยากใช้ ulti โอเค ผมบอกไว้ก่อนนะว่า ถ้าเกิดปลดกลุ่มดาว 6 นะฮะถ้าเกิดใช้ ulti skill ก็จะ cooldown เป็น0นะ บอกไว้ก่อนประมาณนี้นะ ซึ่งมันจะมีบางกรณีที่ผมไม่อยากใช้ ulti นะฮะ แล้วแบบว่าอยากตีแป๊บเดียวแล้วก็กด cancel ซึ่งมันจะทำให้ระยะเวลานั้นอ่ะมันลดลงเยอะนะครับ แล้วก็สามารถกลับไปตีแบบประชิดได้อีกทีหนึ่งแบบรวดเร็วเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน แต่พูดถึงในกรณีอื่นก็จะมีอย่างเช่น บางทีเราอยู่ใน fight ที่ค่อนข้างที่จะนานนะฮะ แล้วเราลืมตัวหรือเผลอนะครับ เผลออยู่ในท่าประชิดไปนานพอสมควรนะฮะ มันจะช่วยลดระยะในระดับหนึ่งเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราอัด max เลยนะ คือโดยปกติถ้าเกิดเราไม่ปลดมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 วินะครับ แต่พอเราปลดตรงนี้แล้วมันจะลดไป 20%ซึ่ง 20%นี้จะทำให้เราลดไปถึง 9 วิเลยนะฮะ ก็จาก 45 จะเหลือประมาณ 36 วิ ซึ่งโอเคมันก็เยอะแหละ แต่ถ้าเกิดพูดถึง การใช้ให้แบบมีประสิทธิภาพจริงๆนะฮะ เราคงไม่อัดเต็มหรอก เราคงอัดประมาณสัก1 combo 2 combo กับ Childe ก็จะประมาณสัก 10 วิแล้วกันอะตีให้สัก 10 วิหรือมากกว่านะครับนิดๆหน่อยๆ ซึ่งพอ 10 วิปุ๊บ แล้วก็ทำ skill rotation ก็คือไปที่ตัวที่ 2 ใช้ skill ตัวที่ 3 ใช้ skill ตัวที่ 4 ใช้ skill แล้วค่อยกลับมาใช้ ซึ่งพอเรากลับมาใช้ปุ๊บ skill cooldown ก็อาจจะหายพอดี แล้วเราก็สามารถทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือการทำ skill rotation นั่นแหละฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราทำอย่างนี้นะฮะ เราก็จะสามารถเล่น Childe ให้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดได้ และการที่เรามีลด 20%เนี่ย มันจะทำให้ skill rotation พวกเนี้ยมันไวขึ้น ไวขึ้น ไวขึ้นเฉยๆ ประมาณนี้เนาะ ก็แปลว่าเราก็รีด damage ออกมาได้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกลุ่มดาวแรกเนาะ ถัดมานะฮะก็คือกลุ่มดาวที่ 2 ซึ่งกลุ่มดาวที่ 2 ถามว่ามันดีไหม โอเคมันดีในระดับหนึ่งนะฮะ แต่เหมือนภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันจะแปลต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ตรงที่ว่าอันนี้จะเป็น defeated เนาะ ซึ่งก็คือการสังหารหรือฆ่าศัตรูนั่นแหละหรือชนะศัตรูนั่นแหละเนาะ แต่ในภาษาไทยก็คือการโจมตีศัตรูที่มี Riptide ซึ่งมันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็อย่างเช่นการโจมตีให้ติด Riptide และจากนั้นไปตีศัตรูแล้วได้4 energy นี่คือบอกเลยว่าโกงมากนะฮะ ถ้าเกิดตามที่ภาษาไทยเขาแปลนะ เอ้ยหรือว่าผมอ่านผิดวะ ไม่น่าอ่านผิดมั้งประมาณนั้นแหละ ซึ่งในภาษาอังกฤษนะฮะมันคือการ defeated ก็คือการที่เราสามารถล้มศัตรูได้หรือฆ่าศัตรูได้นั่นเองเนาะ ซึ่งมันจะให้4หน่วย โอเค มันสมเหตุสมผลนะ ก็คือมันจะไม่โกงเกินไปนะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยมันก็จะโกงเกินไประดับหนึ่งนะ แต่ถามว่าอันนี้มีต้องมีไหมจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าบ่อของ Childe เองมันก็ต่ำอยู่แล้วนะ บ่อ ultimate นะฮะ เนี่ยมันอยู่ที่ 60 เองแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเชื่อผมสิ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ Childe เราออกมาตีอยู่แล้ว แล้วพอเราเอาออกมาตีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ทุกครั้งที่เราตี 4 ฮิตติดกันนะฮะ มันจะกลายเป็น energy ให้กับตัวละครเราเรื่อยๆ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 เยอะๆเลยนะ ซึ่งแป๊บเดียวก็เต็มครับ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ถัดมานะก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มดาวที่ 3 ก็คือการเพิ่ม damage ให้กับ skill E ของเรานะ skill E ของเราก็คือทางด้านของการตีใกล้นะฮะ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมก็ระดับหนึ่งนะ damage มันรีดออกมาได้สูงดีฮะ ก็ช่วยได้เยอะในระดับหนึ่งเลย ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเราอยากรีดออกมาให้ได้มากที่สุดก็มันจะเป็นทางเดียวที่จะปลดไปอีก 3 ขั้นนะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มดาวที่ 4 ที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะ เอาจริงๆถ้าเกิดอ่านนะมันอาจจะซับซ้อนแหละ แต่ถ้าเกิดให้ผมอธิบายมันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็คือทุกตัวที่เราติดสถานะ Riptide หรือหยุดชะงักนะฮะ เราจะทำให้ศัตรูตัวนั้นน่ะโดน Riptide Flash ทุกๆ 4 วินะฮะ ก็คือโดน damage แบบกระดอนไปมาปิ้ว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 เป็นธาตุน้ำนะฮะทุกๆ 4 วิ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย ก็คือเราแปะสถานะให้ศัตรูเสร็จแล้ว แล้วก็ยืนมองเฉยๆก็ได้ ทุกๆ 4 วิมันก็จะทำ damage ธาตุน้ำนะฮะ เหมือน slash อะเหมือนแบบการระเบิด เหมือนการถูกฟันแบบรัวๆป๊ะไปป๊ะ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 ซึ่งมันก็สนุกดีนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองใช้ดูคือมันเหมือนแบบอะไรนะ เหมือนการฟันแบบเคยฉิงอยู่ๆแม่งก็ลอยขึ้นไปเลยก็งงเหมือนกัน <laughs> ตลกดีเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ถามว่ามีประโยชน์มากไหมโอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆมองไม่เห็นภาพนะฮะ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าไอ้ Riptide Flash เนี่ย มันเป็นการระเบิด AOE รอบข้าง และเป็นการฟันธาตุน้ำรอบข้างนะ ซึ่งถ้าเกิดศัตรูมันอยู่กระจุกกระจุกกันเยอะๆใช่ไหมฮะ แล้วเราติดสถานีให้กับศัตรูแบบเกือบทุกตัวอะไรเงี้ย แล้วมันอยู่กระจุกกันทุกๆ4วิมันก็จะระเบิดแบบปิ้ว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 คือมันก็โดนกันเองโดนกันเองแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะไอเนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งกลุ่มดาวนะที่จะสร้างความเสียหายแบบ AOE ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลย เวลาเราเจอกับศัตรูเยอะๆนะย้ำว่าศัตรูเยอะๆนะ ถ้าเกิดตัวเดียวมันก็ทำ damage ได้แหละ แต่ก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะ เพราะมันเป็น AOE damage เนาะก็ประมาณนั้นละกันนะฮะถ้าเกิดจะให้แปลแบบง่ายๆนะ และไอ้เนี่ยแหละมันเป็นตัวที่ทำให้ combo ผม ตอนนี้ผมทำ200,000ผมไม่สามารถใช้ combo เดิมได้เพราะไอ้นี่เลยเนี่ยแหละ มันเอาแต่ damage ธาตุน้ำให้กับศัตรูทุกๆ4วิซึ่งมันทำให้ combo ผมไม่ work ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะใน combo ที่ผมจะทำให้ดูล่าสุดเนาะก็ช่างมันเถอะก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยผมก็ทำได้หลักแสนแหละก็โอเคแล้วแหละ <laughs> ถัดมานะก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มดาวที่ 5 นะ ซึ่งกลุ่มดาวนี้ก็จะเป็นทางด้านของการอัปเกรด ultimate เนาะก็จะเป็นทางด้าน ultimate อันนี้นะ และก็ถามว่ามันคุ้มค่าไหมก็ตามเลขเลยนะฮะ ultimate แม่งแรงมากบอกเลย แรงจัดจัดแม่งคูณ 882%และอันนี้คือยังไม่มีโบนัสนะ ถ้าเกิดเราติดสถานะ Riptide ก่อนนะครับ แล้วเราตีด้วย ultimate หรือ range หรืออะไรก็ว่าไป อันนี้คือโบนัส damage ที่เราจะได้เพิ่มมาอีกนะ บอกเลยว่านี่คือคำนวณเพิ่มนะ แรงจัดจัดแล้ว cooldown ก็สั้นมากๆด้วย โคตรชอบเลย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ultimate เนาะและสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็คือทางด้านของกลุ่มดาวที่ 6 ที่มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ทำให้ Childe นั้นเป็นตัวที่แบบว้าวเป็น DPS ที่โหดมากๆ และเป็นหนึ่งในตัวที่โหดที่สุด ถ้าไม่ใช่ที่สุดนะ ซึ่งมันก็คือการรี cooldown ของท่า E นั่นเอง และเพื่อนๆก็คงงงใช่ไหมครับว่ามันต้องใช้ยังไงนะฮะ มันจะมีเงื่อนไขในการใช้อยู่นะ ซึ่งเงื่อนไขของมันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็คือการที่เรากดใช้ ultimate ตอนเราอยู่ในท่า melee หรือท่าตีประชิดนั่นเองเนาะ และพอเราอยู่ในท่าตีประชิดเสร็จแล้ว แล้วเรากลับไปในโหมดของการตีไกล มันก็จะทำให้ cooldown นั้นกลายเป็นศูนย์ทันที โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แปลว่าอะไรนั้น แปลว่าเราสามารถกลับไปสู่โหมดตีใกล้ได้อีกครั้งหนึ่งในทันทีเลยนะฮะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโกงมากในระดับหนึ่งเลย และผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ Talent 6 นี่โกงมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นละกันเนาะ แล้วถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของอาวุธของ Childe ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตมากๆ ในตอนที่ผมไลฟ์นั่นเองเนาะ ซึ่งผมขอแบ่งเป็น 3 กรณีนั่นเองนะ มันจะมีอยู่ทางด้านของการตีใกล้ ทางด้านของใช้ Elemental Burst หรือแปะสถานะ Riptide และก็ในการใช้ทั้ง 2 แบบนั่นเองเนาะ ซึ่งเอาเป็นกรณีที่ 1 ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คือการตีใกล้นั่นเอง และในกรณีนี้นะฮะผมจะแนะนำไปทางด้านของ Rust นั่นเอง ซึ่ง Rust เองมันจะเพิ่ม damage การตีปกตินะฮะ และเพื่อนๆก็คงคิดว่าเออมันจะเพิ่ม damage ตอนกด E ด้วยหรือเปล่าว่าเพิ่มนะครับ เพิ่มแล้วเพิ่มแรงมากด้วย 80% นี่แรงมากเลยนะ อันนี้คือขัด5นะ แต่ในกรณีที่ไม่ขัดมันก็แรงอยู่ดีนะ บอกเลยว่ามันแรงมากๆ และผมแนะนำมากเลยสำหรับคนที่ใช้ Childe เป็นหลักแล้วก็ ไม่อยากสุ่มธนู 5 ดาวนะฮะ 4 ดาวอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ เนื่องจากว่ามันเพิ่ม base attack ด้วยแหละ มันก็เลยแรงมากนะ และถัดมานะครับจะเป็นทางด้านของการใช้ elemental burst หรือการใช้แบบ elemental skill อย่างเช่น Riptide อะไรอย่างนี้นะสำหรับในกรณีของ Childe นั่นเองเนาะซึ่งผมแนะนำเป็นทางด้านของ stringless นั่นเอง และถามว่ามันคุ้มไหม มันไม่คุ้มนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเอามาใช้แบบเพื่อจะทำ damage อลังการในตอน ulti อะไรเงี้ยโอเค อันนี้แรงสุดนะครับ บอกเลยว่านี่แรงที่สุด แต่ถ้าเกิดพูดถึงในการเอามาใช้จริง ๆ ไม่คุ้มเท่าไหร่ มันเบามาก ในการใช้แบบตีปกติมันเบามากนะฮะก็ไม่คุ้มแหละ และสุดท้ายแล้วนะก็คือทางด้านของธนู Sky Harp นะ ซึ่งมันจะอยู่ประมาณกลางๆของทั้งสองอย่างนะ ก็คือทางด้านของการตีแรงด้วยทางด้านของการ ulti แรงด้วย แต่ว่ามันจะเพิ่มอีกกรณีหนึ่งคือมันเพิ่ม crit rate นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น stat ที่ดีมากๆสำหรับ Childe นะ crit rate ดียังไง คือมันจะเพิ่มการติดสถานะ Riptide ให้กับศัตรูที่เราตีลงไปนะ ยิ่งเราติด crit เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนที่เราอยู่ในสถานะการตีประชิดนะ มันจะติด Riptide ให้กับศัตรูตัวนั้นมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งอันนี้ดีมากๆนะครับ มันเป็นตัวแจกจ่ายสถานะ Riptide นั่นแหละ และอันนี้เองซึ่งจะเป็นตัวทำ damage แบบอลังการงานสร้างให้ Childe นะ ยิ่ง Childe ติด crit มากเท่าไหร่นะครับ แปลว่าศัตรูก็จะยิ่งติด Riptide มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งติดไปหลายตัวเท่าไหร่ AOE damage ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น อันนี้คือข้อดีของการใช้ธนู crit rate นั่นเองเนาะซึ่งเพื่อนๆอาจจะคิดอยู่ว่าเพ่เพ่เพ่นั่นมันธนู 5 ดาว พี่คิดว่าคนทุกคนจะมีกันหรือ ซึ่งโอเคใช่ครับมันสุ่มยาก ใช่มันสุ่มยากมาก อย่างที่เพื่อนๆเห็น <laughs> กว่าผมจะได้มามันสุ่มยากมาก และบางคนก็อาจจะไม่มีนะ พูดถึงในกรณีของคนที่ไม่มีเท่านั้นนะครับ บางคนอาจจะสุ่มได้มาแหละ ซึ่งก็โชคดีสำหรับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็เพื่อนก็สามารถใช้ได้เลยนะ ผมแนะนำเลยว่ามันใช้ได้ดีมากๆ แต่ในกรณีสำหรับคนที่ยังไม่มี แต่อยากใช้ธนูประมาณนั้น แนะนำเป็น BP ครับ อันนี้ก็ดีมากๆ และเป็นหนึ่งในธนูเดียวด้วยมั้ง ไม่ใช่ธนูเดียวเดถ้าเกิดไม่นับ Sky Harp นะ เป็นอีกหนึ่งธนูเลยที่เป็น crit rate นะฮะ และ stat รองพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เวลาตีประชิดดีมากๆ ดีมากๆ แนะนำเลยครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงสายฟรีแบบฟรีจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีธนู Sky Harp แบบสุ่มไม่ได้จริงๆนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทางด้านของ Blacksmith เองก็ยังมีทางด้านของธนูให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะ ว่าอยากเล่นเป็นสายไหนนั่นเองเนาะซึ่งทั้งสองอันนี้ถามว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นนะ อย่างเช่น Prototype ถามว่าโอเคไหมโอเค มันเพิ่ม Attack แหละ มันก็เอาไปใช้ได้ แต่ถามว่าตรงนี้มันจะได้ใช้ไหมก็อาจจะไม่ได้ใช้นะ เพราะอันนี้เป็น aim shot เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าการชาร์จโจมตีแบบปกติมันนับหรือเปล่าว่าเป็น aim shot แต่ผมคาดว่าน่าจะไม่นะ เพราะมันต้องติดตรง weak spot ด้วยหรือก็คือจุดอ่อนของศัตรูซึ่งน่าจะยาก แต่ถามว่าเราสามารถใช้จริง ๆ ได้หรือเปล่าก็ใช้ได้นะ ก็คือเวลาเรากดเล็งยิงไปที่ weak spot หรือคือจุดอ่อนของศัตรูในระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ เราจะสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นได้ถึง 36%นะ ไม่ใช่ damage เพิ่มขึ้นดิ แต่เป็นโจมตีเพิ่มขึ้นได้ถึง 36%แล้วก็เพิ่ม speed อีก 10%ซึ่งมันก็โอเคแหละ ก็สามารถใช้ combo ได้นะครับกับ Childe ยิงให้โดนจุดอ่อนก่อนแล้วก็ตี แต่บางศัตรูมันก็ไม่มีจุดอ่อนแล้วบางตัวมันก็หาจุดอ่อนยากด้วย คือมันจะอาจจะใช้ยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ และถัดมานะก็จะเป็นทางด้านของ Compound Bow นั่นเองเนาะ ซึ่ง stat รองอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้เลยนะ Physical Damage เนี่ย คือถ้าเกิดได้ใช้จริงๆ ก็คือตอนที่เราแบบยิงแบบในสถานะธนูจริงๆนะฮะ แต่ว่าถามว่าตรงนี้ได้ใช้หรือเปล่า เป็นไปได้นะ มันเขียนว่า normal attack ซึ่งจริงๆ ผมยังไม่ได้ลองนะ ถ้าเกิดใครลองแล้วก็บอกผมด้วยก็ได้นะ หรือคอมเมนต์บอกเลยก็ได้นะ ซึ่งตามที่มันเขียนไว้มันก็จะเหมือนในกรณีของทางด้านของ Rust นั่นเองนะ และถ้าเกิดพูดถึงในกรณีของ Rust นี่มันอาจจะดีก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มถึง 4 stack เลยนะ และมันก็จะเพิ่ม speed ด้วยนะฮะ ซึ่ง 4 stack เองเพื่อนๆอาจจะเห็นว่า attack มันอาจจะเพิ่มแค่ 16%เองอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ที่มันดูเยอะจริงๆ ก็จะเป็นทางด้านของ attack speed นะ ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 1.8%เลยนะ อันนี้มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึง stat ที่มันเพิ่มขึ้นนะ speed ในการโจมตีของเรามันเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า แปลว่า damage แล้วที่เรารีดออกมาได้ก็เกือบ 2 เท่า บางทีอันนี้อาจจะดีก็ได้นะในระดับหนึ่ง ซึ่งผมให้มันดีต่างกันแล้วกันนะฮะสำหรับธนู 2 อันเนี่ยมันดีต่างกัน อันนึงคือเงื่อนไขคือเราต้องยิงในสถานะธนูก่อน แต่อันนี้คือเราจะต้องเก็บ stack แต่ว่าเราจะเสีย physical damage ตรงนี้ไป ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในสถานะธนูเนาะซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ แล้วแต่ว่าแนวเล่นของเรานะว่าเราอยากเล่นแนวไหนนั่นเองเนาะก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะฮะ ก็โดยรวมสำหรับธนูก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ผมใช้อะไรก็ Sky Half นะ นั่นแหละนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอยากได้ crit rate นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ crit rate แต่ว่าใช้ Lust ก็ไม่เป็นไรเนี่ย เรามาพึ่ง Artifact ที่เหลือเลยก็ได้ ก็ประมาณนั้นละกันนะสำหรับอาวุธ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะฮะก็คือการทำ combo แบบ damage จัดจ้านมากๆนะฮะ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้คือทำเพื่อความสะใจล้วนๆนะฮะ แล้วก็มันไม่ใช่อะไรที่เอาไปใช้ได้แบบในดันหรืออะไรอย่างนี้นะ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้เยอะมากๆนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงตัวละครที่เราจะใช้กันก่อนละกันว่าเรามีอะไรบ้าง ก็จะมีทางด้านของ Childe ที่ใช้ธนู Springleaf นะฮะ แล้วก็บาบาร่าที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาวุธนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น artifact นี้ ไม่มีอะไรจำเป็นเลยนอกจากว่าน้องตีเป็นธาตุน้ำซึ่งดีมากๆนะฮะ แล้วเราต้องใช้มากๆ แล้วก็เพิ่ม Hydro Damage อีก 15%แล้วถัดมาก็คือทางด้านของ Sucrose นั่นเองที่ใช้สมุดนี่นะครับเพิ่ม damage แล้วถามว่าทำไมผมต้องแปะให้กับ Sucrose ด้วยเพราะว่า Sucrose จะเป็นตัวถัดไปหลังจากบาบาร่านะ buff มันก็เลยจะค่อนข้างที่จะอยู่นานกว่าเดิมนิดนึง ผมก็เลยแปะไว้ให้กับซูโครสนั่นเองเนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ Artifact ลมนะฮะ ซึ่งมันจะลดการต้านทานของ Elemental Resistance ที่เราเอาไปผสมด้วยนะ อย่างเช่นเราเอาไปผสมธาตุน้ำปุ๊บ มันก็จะลด Elemental Resistance หรือ ลดต้านทานธาตุนั้นๆให้แก่ศัตรูเนาะซึ่งมันก็ดีมากๆเลยฮะตั้ง 40% เลยนะดีมากๆเลยแล้วนอกจากนั้นแล้วซูโครสก็จะมีอีกบทบาทหนึ่งก็คือการเพิ่ม Elemental Mastery นั่นเองซึ่งมันก็เพิ่มได้เยอะแหละ1ก็คือเพิ่ม50ใช่ไหมครับและอันที่2ก็คือเพิ่มอีก 20% ของซูโครสซึ่งเพิ่มประมาณเกือบ100หรือถ้าเกิดบวกอีก50ก็ประมาณ150นะฮะก็เยอะมากๆเลยก็ดีมากๆและถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของเบเนตซึ่งอย่างที่เพื่อนรู้ครับเบเนตไม่มีอะไรมากเลยก็แค่เอามา buff โจมตีใช่ buff โจมตีซึ่งผมก็ใส่อาวุธเป็นทางด้านของฟาวเนียนะให้มัน damage สูงๆแหละแค่กับ damage สูงๆก็จะได้เพิ่มมาเป็น790หน่วยแต่อันนี้คือยังไม่บวกอาหารนะบวกอาหารอีกก็จะเป็นพันนะฮะบอกเลยว่าเลิศเลอดีมากๆก็ประมาณนั้นแล้วกันเนาะสำหรับ combo นะฮะที่ผมจะให้ดูณตอนนี้นั่นเองแต่จะติดไม่ติดก็อีกเรื่องนึงนะ
えい。ほっはあ。ほっやあ。はっ、ミュージックスタート。吸引テスト開始。
全力攻撃だ。隙を見せるのはほんの一瞬だ。
ほっえいはあ、ミュージック6308。
全力攻撃だ。